สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวขั้นตอนการใช้ FCL หรือ Five Score Level นะครับ ตัวโปรแกรมก็มี shortcut อยู่หน้าเดสก์ท็อปในลักษณะนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะใช้ User Password เป็นตัวล็อกอินนะครับ หน้าตาและโครงสร้างของโปรแกรม ถ้าท่านที่เคยใช้ตัวโปรแกรม ดับเบิลยู แอล ท่านก็จะคุ้นเคยหน้าตาลักษณะแบบนี้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้คือหน้าตาลักษณะโครงสร้างตัวโปรแกรมที่คล้ายๆกับตัว ดับเบิลยู แอล นะ คราวนี้เราก็มาดูการทำงานของตัวโปรแกรมกันนะครับ เริ่มจากตรงแถบนี้ก็คือเป็นแถบเครื่องมือนะครับ ในการดูลายวงจร View คือการปรับขนาดนะครับ แล้วก็ปรับปรับเพิ่มลดซูมขยายต่างๆตรงนี้นะครับ เซตก็คือการเซตค่าต่างๆ รวมทั้งภาษานะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ Driver Installer ก็คือสำหรับเครื่องที่ไม่มีโปรแกรม พี ดี เอฟ แล้วก็โปรแกรม พี เอ ดี จริงๆตัว พี เอ ดี ไม่ไม่ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้เขาเป็นการเสริมขึ้นมาให้นะครับ ต่อมา Help ก็จะมีพวกวิดีโอวิดีโอการทำงานให้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ไปทางเว็บของเขานะครับ อันนี้คือแท็บด้านบน ส่วนแท็บด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นบอกสถานะของเราว่าเรา user อะไรนะครับนะครับ แล้วก็การ register นะครับ เราเริ่มใช้เมื่อวันที่เท่าไหร่ แล้วก็หมดอายุเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะโปรแกรมที่ ไม่ต้องมี dongle นะครับ คือใช้ user password เป็นตัว login แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ เท่าที่ผม test ดูก็ตอนนี้ลองเปิดกับคอมสามตัวแล้ว โดยที่ไม่ได้เปิดพร้อมกันก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ได้อยู่คอมตัวเดียวนะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานโปรแกรมได้ หลายคอมพิวเตอร์ แต่ข้อสำคัญคือต้องไม่ซ้ำกัน ต่อมาคือตัว โปรแกรมนะครับในส่วนของ Bitmap นะครับ Bitmap ก็คืออันนี้ส่วนแรกนะครับก็คือตัว phone ผมยกตัวอย่างให้ดู iPhone หก เอส Plus นะครับ จะมีการโหลดนะครับ โปรแกรมจะมีการโหลดอันนี้ก็คือตัวโปรแกรม ถ้าผมเลือก A ก็คือเฉพาะด้าน A อย่างเดียว ถ้าผมเลือก B ก็คือด้าน B อย่างเดียว ถ้าผมเลือก เอ บี นะครับ ถ้าผมเลือก เอ บี ก็จะมีข้างบนกับข้างล่างซ้อนกันขึ้นมานะครับ นะฮะอันนี้คือการใช้งานในส่วนแรก ถ้าผมกดซูมมันก็จะขยายขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการจะล็อกไอ้หน้าต่างบาร์ด้านข้างตรงนี้เราก็กดตึกตรงนี้มันก็จะไม่หดเข้าหดออกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ด้านบนด้านล่างนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าจะให้เขาโชว์อะไรบ้างนะครับเราให้โชว์ ground นะครับ ให้โชว์ เอ็น ซี นะครับ ให้โชว์ part นะครับ แล้วก็ให้โชว์ name นะครับ อันนี้ก็คือการขั้นตอนที่จะให้เขาโชว์นะครับ ก็สามารถตรงนี้ก็คือ color different function ก็คือการตั้งค่าให้ เปลี่ยนสีได้ตามความชอบใจของเรา ตัวสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยลูกเล่นมันจะ เยอะนิดนึงนะครับ ให้เราสามารถเข้าไป เล่นในตัวโปรแกรมได้มากขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนนี้ละนะครับคราวนี้เราลองดูรายละเอียดดูว่ามันละเอียดไหมหรือมันยังไงลองดูซูมเข้าไปนะครับ เมาส์จิ้มก็จะขึ้นนะครับว่า pin นี้นะครับ pin number อะไรอยู่บน ไอ ซี อะไรนะครับ net name คืออะไรนะครับ วิ่งไปที่ไหนนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือคือในส่วน เวลาที่เราขยายดูนะครับ ถ้าเราเล่นเองเดี๋ยวก็จะจอก็จะเต็มขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆ ส่วนอื่นใน Bitmap นะครับ ตัวนี้ก็ iPad นะครับ ในส่วนของ iPad นะครับ ลองเปิดดู ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะคล้ายๆกันนะลองเปิดดูเรื่อยๆนะครับ Fingerprint นะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม Home นะก็จะมีลายในลักษณะนี้แจ้งให้เราดูนะครับ เป็นลายที่อยู่ ภายในสายแพรไปอีก layer หนึ่งนะครับ ต่อมาก็ Screw Hole นะครับ หรือ Lunot สังเกตเห็นว่าการโหลดเนี่ยก็จะโหลดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะมีการโหลดโปรแกรมต่อเนื่อง นะครับ อันนี้สกูโฮ นะครับ ก็จะเห็นเราก็จะเห็นลักษณะนี้ครับ ลายตรงรูน็อตตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ Screw Hole เสร็จปุ๊บก็จะเป็น Samsung Bitmap นะครับ ตอนนี้ก็จะมีซีรีส์อยู่ประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนิดหนึ่ง นะครับ พาร์ทมานะครับ เนมก็มา โอเคอยู่ ต่อมาก็จะมีเครื่องจีนนะครับ เอ็ม ไอ หนึ่ง เอ็ม ไอ สอง ตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัวนี้เพิ่มเข้ามาด้วย ต่อมาเราดู Phone Motherboard นะครับ Phone Motherboard นะครับ ส่วนนี้ก็คือตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ด ก็คือเป็นรูปของตัวบอร์ดนะครับ ให้ดู จะเป็นรายละเอียดต่างๆ เป็นรูปบอร์ดขึ้นมาให้ดูลักษณะแบบนี้ ต่อมาก็เป็น iPad Motherboard ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ Phone Small Punch นะครับเราลองมาดูตรงนี้กัน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมีอันนึง นะครับ ที่จะต้องดู Phone Motherboard นะครับ รูปบอร์ด นะครับ ต่อมาเมื่อกี้ก็ small board อันนี้ก็ สาม จี change Wi-Fi นะครับ ก็คือ อ่าอันนี้ก็คือพวก iPad ที่ตัวใส่ซิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยน bypass เรียกง่ายว่า bypass ครับ ก็คือการยก ไอ ซี ออกนะครับ แล้วก็ให้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ก็จะบอก ตัว ไอ ซี ให้เราดูว่าต้องยกตัวไหน อ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะโชว์ให้เราเห็นอย่างนี้ ในขั้นตอนตรงนี้เป็นภาษาจีน นะครับ นะครับนะครับ A B อย่างนี้ นะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือ Samsung Samsung Motherboard ลองดูสักอันหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ Zombie นะครับ School Hall ลองดูนะครับ Zombie School Hall นะครับ ตอนนี้ขึ้นถึง iPhone เจ็ด ขอดูหน่อยนะครับ การโหลดก็ถ้าเน็ตไม่เร็วก็อาจจะช้าหน่วงกว่านี้ไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวโปรแกรมเนี่ย ทุกอย่างวิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ตล้วนๆเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นการบอกว่าน็อตตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับอยู่ตรงไหนบ้างในตัวเครื่องนะครับ จะบอกรูน็อตนะครับแล้วก็ขนาดน็อตแล้วก็ไซส์ของน็อตต่างๆนะครับ นะที่อยู่บนตัวเครื่อง นะครับต่อมาจาก Bitmap เราก็มาสู่ Luxury นะครับ เห็นว่าแฮงนิดๆนะครับ อาจจะต้องค่อยๆกับมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องโหลด ผมขออนุญาตปิดก่อนนะ เปิดใหม่ อย่างที่บอกนะครับ รีวิวเราก็ให้เห็นเลยว่ามัน เป็นยังไงนะครับ การทำงานจริงๆนะครับ ขั้นตอนจริงๆ เรามาดูที่ Luxury นะครับ ที่ Simple เทคโนโลยี พรก็จะเป็น ตัว Layout นะครับ ที่ใช้โปรแกรม P P O N เปิดนะครับ ตัวนี้คือ Mainboard ก็ Mainboard ก็จะเป็นในส่วนของตัว นะครับ อย่างนี้ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ นี่เราต้องอาจจะ config อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนต่อมาส่วนนี้นะครับ ก็คือ schematic นะครับ หรือ แนววงจร นะครับ ตอนนี้ก็ถึง เอส อี นะครับ มีค้างบ้างอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็เป็นบล็อก บล็อกก็จะเป็นเหมือนกับอบอก ตอนนี้ฟังก์ชันนี้น่าจะยังไม่ใช้งาน เพราะว่านี้จะบอกว่าเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้อัปเดตอะไรบ้างนะครับ Distance ก็น่าจะเป็นเหมือนกันก็คือตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ Plan ก็น่าจะเหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวน่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มขึ้นมา Product ก็จะเป็นลิงก์ไปยังเว็บของเขานะครับ วิดีโอนะครับก็จะเป็นวิดีโอ นะครับการทำงานต่างๆนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วถ้าเกิดโหลดสักพักหนึ่งก็จะมีวิขึ้นมาเป็นลิงก์ให้ดูนะครับ การทำงานของเขานะครับ ก็จะมีวิดีโอสาธิตต่างๆให้ มานะครับ ตัวนี้ จะเป็นทีมงานนะครับหน้าต่างของทีมงานที่เป็นชาวจีนนะครับที่ ร่วมกันทำงานสร้างตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ การทำงานในส่วนของ ลายวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Layout นะครับ หรือว่า Schematic นะครับ ก็จะเสริมไปพวกเทคนิคต่างๆ ตอนนี้จะดูยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเพิ่ง เริ่มออกมาในช่วงแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงแรกเลยที่ผมเอามารีวิวให้ทุกท่านดู เมืองจีนบางที่ยังไม่มีใช้เลยนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ ก็เป็นการรีวิวเริ่มต้นนะครับสำหรับ ให้ท่านเป็นตัวเลือกนะครับในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะลอง มา สนใจลองใช้กันดูไหมนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ คิดว่า ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ในการทำงานในส่วนนี้ นะครับก็คืออันนี้ก็คือการทำงานในส่วน ต่างๆนะครับของตัวโปรแกรม นะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ